ใบเตยร้องเพลงตามสัญญาที่วัดนี้หลังคำอธิษฐานน้องเป็นจริง ได้รับอิสรภาพอีกครั้งสำหรับใบเตยสุธีวันกุญชร ที่ออกจากเรือนจำปุ๊บเธอก็รับงานรัวๆ ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านลุกซ์ก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพที่พากันไปทำบุญไหว้พระ เช็คอินที่วัดกู้ วัดพระนางเรือล่ม ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ที่ไปไหว้พระ และใบเตยก็ร้องเพลงตามสัญญาพร้อมยังได้ระบุแคปชั่นไว้ว่า พาพี่เตยมาหาพระนางเรือล่ม ที่วัดกู้ ขอบคุณที่ทำให้คำอธิษฐานของลูกเป็นจริง วันนี้ลูกพาพี่เตยมาร้องเพลงให้แม่ฟังตามคำสัญญาแล้ว ขอให้นับจากนี้ชีวิตครอบครัวของลูก มีแต่สิ่งดีๆด้วยเถิด ปลอจากใจคนที่ไม่เคยเชื่อหมอดูเลย และไม่เคยมูเลย รอบนี้กลายเป็นศรัทธาไปเลย ฮึบ สู้ทุกทางอย่างที่สุดท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก พร้อมกับทักตรงกันว่าดูสดใสขึ้นมากๆ